สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้ลิจะพามาทำเมนูมะพร้าวปั่น แก้วขนาด 16 ออนซ์ 3 เมนูทั้งโกโก้มะพร้าวปั่น ชาไทยมะพร้าวปั่น และชาเขียวมะพร้าวปั่น 3 เมนูอร่อยทำขายได้จริง พร้อมแล้วไปเริ่มเรียนเมนูแรกเลยเราจะทำโกโก้กันก่อนนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไป 40 ml ตามด้วยผงโกโก้ 1 ช้อนชา ซึ่งจะตักพูนหรือจะตักพอดีช้อน ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการโกโก้เข้มมากแค่ไหน เน้นกลมกล่อมให้ตักพอดี เน้นเข้มมากให้ตักพูน ต่อด้วยนมข้นจืด 10 ml ใส่ในเตียวพอจ้า ตามด้วยนมข้นหวาน 25 ml จะพยายามไม่ใส่ในส่วนของนมเยอะนะคะ เพราะว่าจะได้เหลือกลิ่นของมะพร้าวและรสมะพร้าวอยู่ ใส่น้ำเชื่อมด้วยจ้า 30 ml สูตรนี้สำหรับคนที่หามะพร้าวยากก็จะใช้มะพร้าว Cocomax แทน ปริมาณ 70 ml หรือถ้าเกิดใครมีมะพร้าวสดเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยแต่ต้องลดปริมาณน้ำเชื่อมลงสัก 10 ml นะคะ เพราะมะพร้าวสดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีรสหวานเบาๆในตัวแต่ของ Cocomax จะไม่หวานเลยค่ะตักน้ำแข็งแก้ว 16 ออนซ์ 1 แก้วครึ่งค่ะ เพื่อเวลาที่ปั่นรวมกันออกมาแล้วเขาจะได้ 1 แก้วแบบพูนๆ แต่ถ้าใครใส่น้ำแข็งแค่ 1 แก้วเดียว ให้ไปลดความหวานลงนิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นจะหวานมากไป ปั่นให้ละเอียดเนียนกริบตามชอบเลยจ้า หรือว่าใครจะใส่ผงเฟรเป้ผงสำหรับปั่นลงไปเพิ่ม 1 ช้อนชาก็ได้ สูตรนี้ได้ความเป็นโกโก้ชัดอยู่นะ แต่ก็ยังมีความเป็นรสมะพร้าวแบบเบาๆอยู่ คือกินแล้วพอรู้ว่าไม่ใช่โกโก้ปั่นเฉยๆ เป็นโกโก้ปั่นน้ำมะพร้าวข้อดีของมะพร้าวขวดคือเปิดปุ๊บใช้ได้ปั๊บ แต่ข้อจำกัดคือเราจะไม่มีเนื้อมะพร้าวให้ลูกค้านะคะ ปิดฝาเสร็จพร้อมเสิร์ฟน่าดื่มน่ากินมากๆ ต่อกันที่ชาไทยค่ะ เราใส่ชาไทยครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าใส่ 1 ช้อนเลยเดี๋ยวจะเข้มนำมะพร้าวเกินไป ใส่น้ำร้อน 60 ml ชักชา 4 รอบแช่ไว้เลย 2 นาที บีบสกัดน้ำชาไทยให้ได้อยู่ที่ประมาณ 40 ml จากนั้นใส่นมข้นจืด 10 ml ตามด้วยนมข้นหวาน 25 ml น้ำเชื่อม 30 ml ตัวช่วยเพิ่มความหวานแบบประหยัดต้นทุน ตามด้วยน้ำมะพร้าว 70 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดี ก็จะได้ชาไทยสีส้มแบบซอฟๆนิดนึง เนื่องจากมีส่วนผสมน้ำมะพร้าวเยอะนะคะ สีของชาไทยเขาก็จะไม่ส้มเข้มเท่ากับชาไทยปั่น แบบเพียวๆดั้งเดิม ใส่น้ำแข็ง 1 แก้วครึ่ง แก้ว 16 ออนซ์ตามด้วยชาไทย แล้วก็เอาไปปั่นให้ละเอียดยิบตามชอบได้เลยกรณีถ้าลูกค้าขอมันๆมากๆ เน้นมันเป็นหลักให้เพื่อนๆใส่ครีมเทียมเพิ่มลงไป 1 ช้อนโต๊ะเลย แต่เพิ่มครีมเทียมอาจจะทำให้กลิ่นและรสชาติของมะพร้าวเจือจางลงนะคะ แต่ความมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ไม่ได้ให้เพิ่มนมข้นจืดเพราะเดี๋ยวปริมาณของเหลวเยอะเกินไปเวลาปั่นออกมาแล้วเขาจะเหลว สูตรสุดท้ายชาเขียวมะพร้าวปั่น เราก็ใส่ชาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำร้อน 60 ml ชักชา 4 รอบ แช่ไว้เลย 2 นาที บีบสกัดน้ำชาเขียวให้ได้ 40 ml ค่ะ จากนั้นเราก็เติมนมข้นจืด 10 ml ใส่นมข้นหวาน 25 ml ตามด้วยน้ำเชื่อม 30 ml หรือ 1 ออนซ์ และปิดจบด้วยน้ำมะพร้าว Cocomax 70 ml ค่ะ ถ้าลูกค้าขอแบบชาเข้มๆ สามารถเพิ่มปริมาณชาได้นะ แต่ต้องแจ้งลูกค้าด้วยค่ะว่า พอเพิ่มความเข้มชาแล้วรสมะพร้าวจะจางลง หรือถ้าลูกค้าขอเพิ่มหวานแนะนำว่าให้เพิ่มปริมาณน้ำเชื่อมดีกว่านมข้นหวานค่ะ เนื่องจากว่าน้ำเชื่อมต้นทุนถูกกว่าแล้วให้ความหวานที่มากกว่า และอีกอย่างถ้าเราเพิ่มนมข้นหวานแทน มันจะเป็นการหนักนมมากเกินไปค่ะ รสมะพร้าวกับรสชาเขาจะ drop ลง วิธีปรับสูตรเครื่องดื่มก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมาทำความเข้าใจหลักการของส่วนผสมแต่ละอย่างในแก้ว พอเราเข้าใจพื้นฐานของเขาแล้วเนี่ยเราถึงจะปรับรสชาติได้ถูกจุดค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟหอมทั้งชาเขียวหอมทั้งกลิ่นมะพร้าวนิดๆแต่ว่ากลิ่นชาเขียวนำนะคะ ในส่วนรสชาติได้รสทั้งสองอย่างนะ แต่ว่ารสของชาเนี่ยจะนำรสของมะพร้าว ซึ่งต้นทุนก็ไม่ได้แพงเลยค่ะ สามารถไปดูรายละเอียดต้นทุนได้ที่ช่วงท้ายคลิป เพื่อนๆสามารถปรับรสชาติ หวาน มัน ให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าแถวร้านได้เลย โดยใช้สูตรนี้เป็นฐาน ปรับนิดเพิ่มหน่อยได้ค่ะ เพราะเรื่องของความชอบไม่มีถูกผิดและไม่มีตายตัวอยู่แล้ว ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกร้านขายดีกิจการรุ่งเรืองเจอแต่ลูกค้าที่น่ารักใจดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้าพบกันใหม่จ้า